หลายหน่วยงานนะครับบูรณาการร่วมกันครับเพื่อไปเปิดเส้นทางเข้าพื้นที่เครื่องส่งโทรทัศน์และวิทยุที่อยู่เขายายดาจังหวัดระยองครับหลังจากที่มีพายุฝนนะครับเข้าไปถล่มจังหวัดระยองก็ทำให้เส้นทางขึ้นเขายายดาเนี่ยมีดินสไลด์แล้วก็ปิดทับเส้นทางต้นไม้หักโค่นลงมาครับ สืบเนื่องจากเหตุการณ์วันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีได้รับแจ้งนะครับจากผอ.สวท.ระยอง ว่าหลังจากที่พายุฝนเข้าไปถล่มจังหวัดระยองก็ทำให้เส้นทางขึ้นเขายายดามีดินสไลด์ปิดทับเส้นทางแบบนี้ครับต้นไม้เนี่ยหักโค่นลงมาเสาไฟฟ้าก็ล้มทับเส้นทางถนนเป็นช่วงๆ ไม่สามารถสัญจรได้ครับรวมระยะทางแล้วเนี่ยกว่าสามกิโลเมตรด้วยกันส่งผลให้ เวลา เก้านาฬิกาเนี่ยกระแสไฟฟ้าของสถานีส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ขัดข้อง จำเป็นต้องใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าและเจ้าหน้าที่ประจำของเครื่องส่งโทรทัศน์ เอ็ม ยู เอ็กซ์ NBT ไทย พี บี เอส และ เอ็ม คอท ไม่สามารถใช้เส้นทางส่งน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อที่จะใช้เติมเครื่องปั่นไฟฟ้าได้นะครับก็ทำให้ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์และวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ จำเป็นต้องยุติการออกอากาศในพื้นที่จังหวัดระยองและใกล้เคียงเป็นการชั่วคราวก็มี NBT ทู เอช ดี มี NBT Central แล้วก็สวทระยองครับ ทางคุณกุมพลชวนชมประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองสวทระยองและผอ.สปข.เจ็ดครับได้ร่วมการบูรณาการกับนายประสานพฤกษชาติรองนายกอบจ.ระยองนายสมชายนันทิกานนท์ผู้จัดการส่วนบริการลูกค้าจังหวัดระยองบริษัทมหาชนจำกัด เอ็น ที นายคันชิตศรีนพวรรณผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลเพมีอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์ NBT ไทย พี บี เอส เอ็ม คอท นะครับแล้วก็ยังมีสถานีวิทยุเชื่อมโยงเขายายดากรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ทั้งหมดนี้ครับก็ไปร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่ มีการนำรถเครื่องจักรเข้าไปทำการเปิดทางเข้าพื้นที่เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาในช่วงเวลา เก้านาฬิกา ก็ทำให้เส้นทางสามารถที่จะส่งน้ำมันเพื่อใช้ปั่นไฟฟ้าแล้วก็ป้อนเข้าระบบส่งโทรทัศน์ ดำเนินการส่งสัญญาณได้ตามปกตินะครับนี่เปิดเส้นทางได้ฮะ